สวัสดีแฟนคลับ สวัสดีครับ เออ อาอ้อยมีแนวถามปอนเพราะว่ามื้อนั้นปอนเกริ่นเรื่องอันไฟฉายให้อ้อยฟังแหมว่าไฟฉายอิหยังมันคือสิแจ้งคักแจ้งแน่แท้ไฟฉายอิหยังที่ปอนเว้าสู่อาอ้อยฟัง
ไฟฉายความความแรงสูง
ว่ามันมีความฮอดความแรงสูงปานนั้นบ่ไฟฉายบัดเฮาอันแยงอยู่บ้านนี่คือพอลิบลีลิบลีอยู่
อ๋ออันนั้นมัน ร้อยกับอันนั้นมัน ห้าสิบกว่าบาทร้อยร้อยกว่าบาทเนาะอันนี้อันนี้เป็นพันนี่
ห้าสิบบาท โอ้หลายพันพร้อมแม่นบ่
เออหลายพัน
เออตอนนั้นปอนว่าอันละเจ็ดพันก็มีแม่นบ่
อันอันนี้เจ็ดพันเนี่ยจะเอาไอ้เบิ้งนี่เจ็ดพัน
เตี้ย ใส่ใส่ใส่เบิ่งดู
เนี่ยเนี่ย
นี่อ๋อ
เนี่ยราคามัน
โอ้ใส่ใส่
เนี่ยราคามันนะ
เออเจ็ดพันบาทพี่น้อง ปังปอนมักเบิ่ง อิหยังก็ปอนมักเบิ่งในโทรศัพท์เขาเรียกว่าเบิ่งจากหยังก็
มันนี่จาก YouTube
เออเบิ่งใน YouTube ศึกษายามอาอ้อยเฮ็ดแผลก็เว้าสู่อาอ้อยฟังว่าอันนี้เป็นแบบนี้แบบนี้ว่าซั่นอาอ้อยเลยว่าเอออาอ้อยก็เลยมาคิดว่าหลานนี่มีเกร็ดความรู้หลายอย่างเพราะว่าการที่แกนอนติดเตียงอยู่แกก็บ่ได้นอนอยู่ซื่อเด้พี่น้อง แกเล่นโทรศัพท์เล่นโทรศัพท์แกก็ศึกษาอิหยังของแกไปเวลาอาอ้อยเฮ็ดแผลเพิ่นเมบลงสิก็สิเว้าให้อาอ้อยฟังพอฟังไปฟังแกเว้าไปเว้าไปมันก็มีสาระแล้วก็สามารถแบ่งปันให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังนำค่ะ เพราะว่าแกเว้ามาเอ้าจั่งซี้มันมีอยู่บ่ปอนซั่นเพิ่นก็เลยมาถ่ายให้อาอ้อยเบิ่งเขาคนที่เขาเว้ามันก็แม่นคือแกค่ะแกว่าจั่งซี้ล่ะอันยืนยืนอิหยังก็ปอนยืนอันยิงไฟฉายอะอยู่หน้าบ้านเฮาจนถึงปากซอยได้แม่นบ่นั่นคือความสว่างของมันบ่
แม่น
บ้านเฮานี่ไฟดับดูแม่นบ่ล่ะเออบัดนี้ปังปอนเลยว่าเอาไว้มีไว้บ้านก็ดีกันเด้เพราะเอาไว้ถามว่าปอนราคาเท่าใดว่าซั่น
เจ็ดพันกว่าบาทเจ็ดพันห้าร้อย
<laughs> เจ็ดพันกว่าบาท
เจ็ดพันห้าร้อยหกสิบ
พุ่น เจ็ดพันห้าร้อยหกสิบ พี่น้องเพิ่นเบิ่งเพิ่นก็มาเว้าสู่อาอ้อยฟังปอนเรียกว่าความความแห้งของมันเขาเรียกว่าความสว่างของของไฟฉายนี่ปอนปอนเรียกมันเป็นอิหยังก็
โรเมน
โลเมน คือความสว่าง ความแจ้งแจ้งน่ะแม่นบ่อืมมันมีจักระดับกว่าปอนเว้าเอาไว้ฟังน่ะ
บนหลายระดับอยู่
อืมถึง
สว่างหน่อยฮอดสว่างสว่างหลาย
อืมเขาเรียกว่าเป็นระดับที่เท่าไหร่สว่างหลาย ระดับที่สี่ที่ห้าบ่
ประมาณสามพัน
ความความความแห้งสว่างมันน่ะ
สว่าง สามพันลูเมน
โอ้ ปองปังปอนว่ายืนอยู่หน้าบ้านนี่ยิ่งไปถึงสุดซอยบ้านเลยพี่น้องความสว่างน่ะ
สว่างเลยล่ะ
โอ้ตอนไฟดับนี่อยากเอามาลองเฮ็ดเด้เนาะ
นี่แหละเขาที่เขาไปเดินป่าเดินเดินป่าเดินหยังน่ะ พวกพวกกัน
เออ
พวกไก่นำเที่ยวนำหยัง
เออเขาใส่อันนี้แม่นบ่
เขาใส่แบบ
เขาเขาเขาก็มีปรับยิ่งแบบ
เออ
น้อยแล้วก็กว้างเพื่อที่จะหา
เออ
หาสิ่งที่อยู่กว้างๆแม่นบ่
เออที่
ถ้าสิ่งที่มันแคบคือจั่งเฮาสิเบิ่งปลาเดี่ยเฮาก็ยิงในอีกระดับหนึ่งอะนะอืม
อืม
มันมีถึงระดับที่ให้เราเลือก
อืม
ถ้าอันละยี่สิบห้าสิบบาทนี่โชคดีเลย
บ่คือสูตรนี้บ่ได้
แม่นบ่
ง่ายกว่า
<laughs> อันนี้ยิ่งกว้างออกเลย
เออ
ส่องเห็นหมดเลย
แม่น
ตีวงกว้างออกใหญ่มากเลย
แม่น
อือ เราความสามารถมันนอกจากความสว่างหลายนี่ปอนว่ามันเฮ็ดหยังได้อีกอ่ะ มันชาร์จอิหยังได้ ปอนแม่นอันนี้บ่ที่ชาร์จโทรศัพท์ได้พร้อม
บ่อีกแบบหนึ่ง
เออ
อีกอันหนึ่ง
เพิ่นเว้าให้เอาไว้ฟังเอาไว้ก็จับใจความที่หลานบอกโอ
นี่ อันเนี้ย้ ที่ว่าเนี่ย
อืมอืมอันนี้คือว่าปอนว่ามันอิหยังก็
มัน
ชาร์จชาร์จโทรศัพท์ได้พร้อม
ชาร์จโทรศัพท์ได้พร้อมเป็นคือจั่ง
แล้วก็
power bank ในตัว
โอ
เป็น power bank เป็นแบตสำรองให้เราในในตัวได้
้ แล้วอันนี้มันราคาเท่าไหร่ล่ะ
ฮะ
ราคามันเท่าไหร่
อันนี้ก็สี่สี่ร้อยเก้าสิบห้าบาท
เอ้ามันก็น่าซื้อไว้พกแน่เนาะปอนเนาะ
สี่ร้อยเก้าสิบห้าบาทในลาซาด้า
อ๋อเพิ่นศึกษาเบิ่งพี่น้อง
เนี่ย
บางครั้งอันใดเพิ่นก็บอกว่า
อัน อันไฟอันไฟไฟหน่อยไฟหน่อยสามแถวนี้คือไฟไฟฉุกเฉินเป็นไฟกระพริบไฟ
เพิ่นสิให้น้องเพิ่นสั่งให้ อ๋อ ไฟฉุกเฉินกรกรณีเรานั่งรถนั่งลาไปรถเรา
ไฟดับไฟรถรถดับรถเสีย
รถรถเรารถดับรถเสียเราสามารถเอามายืนกระปิกกระปิกได้แม่นบ่เออคือดีแท้ว่ะ
เออ แต่จะมีที่ตัดสายสายเบล เข็มขัดรถยนต์
เออ เออ
แล้วก็มีทุบที่ทุบกระจกยามเรา อุบัติเหตุอัน
เปิดกระจกออกบ่ได้
เออเปิดกระจกออกบ่ได้
โอ
เราสามารถเอาเหล็กตัวเนี้ยทุบกระจกได้
้ เออ โอ
ทุบทุบกระจกออกมาได้
้ โอ้ ความสามารถของมันว่ะ
แล้วก็แล้วก็จะมีมีด มีดอันนี้เนี่ยตัวเนี้ย
เออเออ
สามารถตัดอันสายอัน ไอ้สายรัดอันรถยนต์น่ะเราเราน่ะเข็มขัด
สายนี้สายนิรภัย
เออสายนิรภัย
โอ้ หมายความว่ามันคมมากเลยนะ
ได้ ได้
โอ้
เดี๋ยวละ
แล้ว
ชาร์จชาร์จแบตโทรศัพท์ได้พร้อม
ใจตรงชาติมันอยู่ตรงไหน
อยู่อยู่ตรงก้นอยู่ก้นมันน่ะ
อยู่ก้น อ๋อ โอ้ มันก็ดีเดะล่ะราคาก็บ่แพง เออ น่าสนแม่นบ่ล่ะ
อืม
ประโยชน์มันหลายพกไปไสมาไสแล้วความความสว่างมันก็สิน้อยกว่าอันเจ็ดพันอยู่แม่นบ่
อืม
อืม แต่ว่ามันก็โอเค ถือว่าโอเค
มันก็โอเคระดับหนึ่ง
เออ เออ อันนี้ปอนศึกษามาเว้าสู่อาอ้อยฟัง อาอ้อยเลยว่าไสมันเป็นแบบใดว่าซั่นเพิ่นก็เลยมาให้เบิ่งพี่น้อง
เนี่ย
เออ เป็นตาพกพาไปไสมาไสเด้
แล้วก็แล้วแล้วก็มีตะเกียงความเนี้ยเนี่ยตะเกียง
โอ้ อะไรอะไรป้า ป้า เออ เดี๋ยวป้าไปทำให้ป้าทำ
ป้าไป ทำอะไรงานนานจังหนูหิวแล้วนะยังไม่ได้กินข้าวเลย
อืม
นี่ครับพี่น้องเป็นแบบนี้มึงนะ โอ้ ได้เก็บความรู้จากปังปอนหลายอย่างเด้พี่น้อง สี่ร้อยเท่าไหร่กว่าบาทนะ
สี่ร้อยเก้าสิบห้าบาท
สี่ร้อยเก้าสิบห้าบาทหน้าหน้าหน้าพกปอนเอามาตั้งอยู่ข้างหน้าพอเห็นเออเห็นหน้าปอนพร้อม
จากราช
ที่จริงมันก็น่าพกพาเด้หนึ่งมันใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง
เอาติดติดติด
มันมันมันเครื่องมันเป็นตาอันใหญ่บ่ปอน
มันก็
ปานกลางเด้เนาะ
ก็สายธรรมดาล่ะ
เออเฮาพกใส่กระเป๋าไปไสมาไสเด้เนาะ
ใส่กระเป๋าเป้ก็ได้
เออคือดีเจคือดีเจโจนี่เราพายเป้ใหญ่เนี่ยเราก็เป็นตาพกไปไสมาไส
พกพาไป ใส่กระเป๋าเป้ใส่ไว้ติดไว้เล่นรถก็ได้ครับ
อืม
ยามออกไปไสมาไส
อืมเพิ่น
กลางคืน
เพิ่นศึกษาเด้พี่น้องปังปอนศึกษาสิมีอันนั้นอันนี้มาให้อาอ้อยเด้นั่นบ่ได้โฆษณาให้เขาเด้พี่น้อง อันนี้คือ
เอาไว้เบิ่งซื่อๆ
หลาน เออหลานเอาความรู้ที่เพิ่นเบิ่งสิพู้น
อันนี้กับอันนี้อันนี้คือกับก็คือกับคือกระเป๋า
หลายอย่าง เออ
ชาร์จแบตได้มันจะมีสายสายเสียบแบตสายชาร์จแบตอันพาวเวอร์แบงก์อยู่อยู่ในกระเป๋า
มีฮอด เออ เออๆมีฮอดหูฟังพร้อม
เราแค่ เอออันของฟังนี่เอาเอาซื้อมาต่างหาก
อ๋อ
เอามาเอามาเสียบต่อกันเลยมันมีสองสองสองแจ็ค
อ๋อ ให้เราเสียบชาร์จอยู่กระเป๋าเป้
แจ็คเสียบ อืม
อืม เออ มันก็น่ารักไปแอบอีกแบบเนาะ คนเรามันก็เก่งเนาะคนเรานี่แหมเฮ็ดอี
ที่ซุมพวกอันสาย YouTube ทั้งหลายทั้งหลายแหล่เด้เขาก็มีกระเป๋าเขาก็เขาก็ซื้อกระเป๋าแบบนี้ล่ะเอามาใส่
อืม อ๋อ
พวกสาย YouTube ทั้งหลาย
เออๆๆเขาสิเอาเป็นกระเป๋าอเนกประสงค์ไปเลย
เออกระเป๋าพกพาไปได้โตเลย
อืม ก็ดี
แค่พวกพวกพวกอันสาย YouTube เนี่ยแค่ขากล้อง power bank
อืม
แล้วก็พวกกล้อง
เรา อืม
ที่เขาสิใช้ในการเฮ็ด YouTube
อืม
เขาใส่ในกระเป๋านี่
อืม
แล้วเขาก็พายไป
อืม
เขาก็ไปเที่ยวที่ต่างๆเขาก็แบตเบิดแบตหยัง
เขาก็ชาร์จ
เขาก็จะเอาออกมาสาดมาสาด
อืม อืมอืมโอ้ โอเคเลย อาอ้อยก็บ่เคยเห็นเด้พี่น้อง เพราะว่าเราเฮ็ดงานในอีกแบบหนึ่งเพิ่นว่างเพิ่นก็เปิดเบิ่งเปิดเบิ่งมันก็ได้ความรู้เพิ่นก็มาเว้าสู่อาอ้อยฟังเออก็เลยว่าหลานมีเกร็ดความรู้มาแนะนำเราบางครั้งเราเบิ่งอยู่ก็ผ่านไป ถ้าเราบ่ศึกษาเราก็จะบ่บ่รู้ความหมายของหน้าที่ของมันว่ามันเฮ็ดอิหยังได้จั่งซี้นะ
แล้วก็อีกอีกอีกแบบหนึ่งนี่คือ
อืม
ตะเกียง
อืม
ตะเกียงโซโซลาร์เซลล์
เออ
แบบว่าเราตั้งแคมป์ในป่าอิหยังเนี่ย
เออๆ
แบบเราตั้งแคมป์ในป่าเนี่ยเราเราใช้อันตะเกียงนี่รับรองสบายเลย
ตัวนี้ถ้าบ่มีไฟเราก็สามารถใช้แสงอาทิตย์ได้
เออใช้แสงโซลาร์เซลล์มันจะมีแผงโซลาร์เซลล์อยู่มาอยู่บนหัวเนี่ย
เออ เออๆๆเออๆ
ชาร์จจากแสงแดดก็ได้แสงพระอาทิตย์
เออ เออ มันก็
ชาร์จโทรศัพท์ก็ได้
อืม
เป็นไฟเป็นไฟตะเกียงไฟในตัว
อืมๆ
เนี่ยตะเกียงไฟโซลาร์เซลล์เนี่ย
อืม
ไปหาเบิ่งรถในในเน็ตนะมันจะมีอยู่แล้ว
อืม อืม บางคนก็เบิ่งซื่อๆบ่รู้ความหมายของมันเข้าใจบ่แต่ว่าพอดีปังปอนนี่ศึกษาเรียนรู้มา
บางคนเขาก็ซื้อมาใช้
ฮะ
บางคนเขาก็ซื้อมาใช้
ติอ๋อ บางคนที่เขาศึกษาน่ะเข้าใจบ่
อืมนั่นล่ะ
บางคนก็เบิ่งพอผ่านๆไปบ่รู้ว่าหน้าที่มันคือเฮ็ดอิหยังได้
แม่น
รู้แต่ว่ามันเป็นตะเกียงซื่อๆเข้าใจบ่ที่ไหนไว้มันเป็นตะเกียงอเนกประสงค์สามารถที่จะชาร์จแบตได้ อันนี้คือปังปอนเว้าเกี่ยวกับการโทรศัพท์โดยตรงเลยที่ มันสื่อกับโทรศัพท์ได้ก็คือเป็นตัวชาร์จเป็นตัว อ่า เก็บแบตเตอรี่นู่นนั่นนี่นี่มันเกี่ยวกับโทรศัพท์โดยตรงเลยเพราะว่าเพิ่นเป็นเขาเรียกว่านักนักที่จะเรียนรู้เพราะว่าเพิ่นก็จับแต่โทรศัพท์จังซี้พี่น้องเพิ่นก็เลยต้องเรียนรู้การใช้โทรศัพท์แน่ว่าประโยชน์ของแต่ละ ตัวเนี่ยมันสามารถเฮ็ดกับโทรศัพท์ได้จั่งใดเพิ่นก็เลยเอาเกร็ดความรู้ตรงนี้น่ะมาเว้าสู่อาอ้อยฟัง อาอ้อยก็เลยมาถ่าย YouTube ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งว่าหลานอาอ้อยมันก็มีความรู้ในการที่จะศึกษาอิหยังแล้วก็มาสามารถแบ่งปันแชร์ บางคนนี่ถามนี่บ่รู้บ่นู่นบ่นี่แต่ว่าแกสามารถเว้าเป็นเรื่องเป็นราวให้เรารู้ว่าความหมายของ ของอุปกรณ์ที่ใช้กับโทรศัพท์นี่หน้าที่มันเฮ็ดอิหยังได้อาอ้อยก็เลยว่าเออน่าที่จะเอามาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำสิค่ะพี่น้อง เพิ่นสิมีแนวอาอ้อยปอนเบิ่งอันนี้มีอันนี้อันนี้อันนี้คือกันเกี่ยวกับขากล้องพวกเกี่ยวกับขากล้องพวก อ่าแนวถ่ายเกี่ยวกับกล้องเฮ็ด YouTube นี่แกก็เบิ่งเด้ค่ะ บอกอาอ้อยว่าแบบนี้แบบนี้ อาอ้อยก็เชยบ่รู้นำเขาดอกบางครั้งมันแพงอาอ้อยก็บ่มีเงินซื้อพี่น้องหลานก็สิเว้าเว้าฟัง อันนี้ก็ได้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยจากปังปอนนะคะเดี๋ยวปังปอนสิหา หลายๆอย่างมาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังค่ะพี่น้อง อืม เพิ่นก็เรียนรู้ในโทรศัพท์อะ
อันนี้ก็เป็น ที่ชาร์จแบตกันชาร์จแบตสำรองกันเด้อ
มันคืออิหยัง
ที่เป็นก็ยัง ไม่ไม่เซลฟี่ได้โต
อ๋อ
เป็นไม่เซลฟี่นะว่า
เออเออเออที่เขาปรับ ถ่ายรูปถ่ายหยังได้
เป็นก็ยังไม่เซลฟี่เลย
อ่าอ่า
ในโตเลยว่ามันจะมีเกี่ยวเส้นกับไอ้ตัวที่หนีบโทรศัพท์
อ่า อ่า
นี่มันสามารถ
มันสามารถชาร์จได้
ชาร์จแบตได้ในโต
อืมโอ
มีสองอันมีสองราคา
้ เออสมพอพวกที่เขาเฮ็ด YouTube นี่เขาถึงมีแบตเตอรี่ได้ตลอดเพราะว่าเขามีตัว เสาเซลฟี่ที่จะชาร์จ
เออ
โทรศัพท์ในตัวได้แต่ว่าราคามันก็สูงเลยเนาะ
เออ อันนี้
สำหรับคนที่มีต้นทุนหน่อย
พันแปดนี่นะ
โอ้พันแปดถือว่าโอ
อันราคาพันแปด
ถือว่าโอเคอยู่ถ้าได้เงิน YouTube ดูๆน่ะ
อันนี้พันพันกว่าบาท
เออพันกว่าบาท
เนี่ย
มีมีมีหลายราคา
ไปเบิ่งไปหาเบิ่งใน YouTube ก็ได้ มีอยู่แล้ว
อืม อืมอืมนั่นล่ะพี่น้อง
มีขายอยู่แล้ว
นั่นแหละเพิ่นก็สิเบิ่งตัวนี้ ปังปอนก็ได้เอามาเว้าสู่เฮาฟังกับพี่น้องอาอ้อยก็สิได้ความรู้กับหลานนี่แหละ เพิ่นก็เว้านั่นเว้านี่เอ๊ะเฮามาถ่าย YouTube แบ่งปันให้พ่อแม่พี่น้องบางคนก็สิคืออาอ้อยเด้พี่น้องเฮ็ดแต่งาน ถ่าย YouTube ก็ถ่ายไปแต่ว่าบางครั้งแบตหมดจังซี้ เฮาสิแก้ไขด้วยวิธีหยังถ้าเฮามีอุปกรณ์พวกนี้เสริมนำ มันน่าสิดีสำหรับคนที่ใช้
เนี่ยเพิ่นอยากได้อยากได้สุดนี่นะ
โทรศัพท์ แต่
จะได้
โอ้สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดบาท แม่นบ่
เออ
อ๋อมันคืออิหยังชุดนี่
สุดสุด คือกันนั่นล่ะสุดอัน
แต่ว่ามันเป็นเซต
เฮ็ดเฮ็ด
เป็นชุดเลย
เฮ็ดซอยไทย
อืม
คลิป videoshow
อืม มันครบชุดหมดเลยแม่นบ่
อืมมันได้อยู่สุดนี่ล่ะ
เออ ผู้ใดที่เฮ็ด YouTube นี่ ถ้ามีชุดนี่คือจบเลยแม่นบ่
อืม
เออ
ถ่ายแบบมุมมุมมุมสูงก็ได้เราถ่าย
อืม
คลิปแบบมุมสูงก็ได้สองมุมสูงก็ได้
อืม อืม นี่แหล้วอันเพิ่นเพิ่นว่าอ้อยเฮ็ด YouTube จักหน่อยเพิ่นก็แนะนำเอาอ้อยอ้อย แต่ว่าพอถามราคาแต่ละอันก็แพงอยู่ค่ะพี่น้อง เพราะว่า YouTube อาอ้อยบางอันบ่แม่นบางอันนะคะสิปีหนึ่งแล้ว บ่แม่นจักเดือนแล้วเนี่ย โอ้หลายเดือนแล้วเด้พี่น้องบ่แม่นห้า ห้าเดือนบ่แม่นห้าเดือนแล้วเนี่ย ยังบ่ได้เงิน YouTube เลยพี่น้องห้าเดือนหกเดือนแล้ว แต่เฮ็ดมานี่เพิ่งได้สามเที่ยค่ะพี่น้อง ให้พ่อแม่พี่น้องติดตามคลิปอาอ้อยนำเลยเด้อจ้าเด้อ ให้ได้ เงินค่าขนมนมเนย มาเฮ็ด คลิปเจ้าของดูแลลูกหลาน ให้ได้ ค่าขนม ได้ซื้ออุปกรณ์คือปังปอนเฮ็ดแหน่เทคโนโลยีก็สิดีขึ้นค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็ต้องให้หลานสอนคือเก่าแหละ ขากล้องนี่เพิ่นก็บอกอาอ้อยขากล้องแบบมีรีโมทนี่เพิ่นก็บอกอาอ้อยเด้แต่ว่าแต่ว่ารีโมทอาอ้อยหายไปเลยเด้ปอน อันอันที่ติดกับขากล้องนะแต่ว่าติดกับขาที่มันติดกับขาขา โทรศัพท์น่ะถ่ายคลิปน่ะ มันหายไปแล้ว แต่ว่ามันมันใส่บ่ได้แต่ต้องปังปอนเช็คกันละ จำได้ว่าที่ปังปอนกดให้เอา
อ่าใช่อะ
มันหลุดมันหลุดมันหล่นหล่นไปไสบ่รู้แต่ว่ามันก็เฮ็ดบ่ได้เพราะว่ามันก้องแก้งน่ะ รู้จักว่าบ่ว่ามันก้องแก้งน่ะ มันน้อยๆกระรอกกระแดก
มันได้มันเข้า Wi-Fi ได้
เตี้ย
เออ
จักหล่นหายไปไสบ่เห็นเลย แต่ว่าอยู่บ้านนี่ล่ะ ย้านเหี่ยอยู่แถวตู้ไว้อะอ้อยอยู่ แต่ว่าผู้เฮ็ดเป็นแม่น
มันเข้าโปรแกรม Wi-Fi ได้
เออ แต่ว่าคู่มือเรามันเป็นภาษา ภาษาอังกฤษภาษาจีนแหน่พู้นน่ะ มันบ่มีภาษาไทยให้แปลเดะ
มันต้อง คนอ่านภาษาอังกฤษ
ผู้ใดสิมาอ่านได้ภาษาอังกฤษถ้าบ่แม่น
มันก็ต้องไปถามเขา เขาอ่านภาษาอังกฤษออก
<laughs> มื้อนั้นปังปอนเฮ็ดให้อาอ้อยอยู่มึนตึบค่ะพี่น้อง ทั้งภาษาจีนภาษาอังกฤษ ก็เลยเอามันติดไว้ขากล้องแล้ว
อันนี้แอร์ปิกนิกเนี่ยแอร์ปิกนิก
เออ เอามีแอร์ปิกนิกอีกพี่น้อง
แอร์ปิกนิกเนี่ย
สามารถชาร์จได้เห็นบ่
ชาร์จเป็น power bank ได้
โอ้
ได้อยู่ประมาณกับชั่วโมงสองชั่วโมงนะ
เพิ่น โอ้
เนี่ยใส่น้ำก็ได้เด้
ราคามันเท่าใดครับ มันก็คือพัดลมไอน้ำนั่นแหละ
นั่นนะ
แต่ว่า
ปิกนิกแบบปิกนิกนะ
อืมอืม
ใส่ น้ำแข็งใส่น้ำธรรมดาก็ได้
อืมอืมเราสามารถชาร์จแบตชาร์จแบตได้พร้อม
ชาร์จ เออชาร์จ power bank ได้ประมาณมันจะอยู่ได้ประมาณเกือบสองชั่วโมงนะ
เออ เหรอ เออ มันมีเทคโนโลยีหลายอย่างเนาะ ค่ะพี่น้องบัดนี้ก็ ขอบคุณปังปอนที่ให้เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆอัน ให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังปังปอนเว้านำค่ะ ปังปอนสวัสดีแฟนคลับ